เรียนรู้หัตถกรรมพื้นบ้านเสื่อกกจันทบูรณ์และว้าวกับการต่อยอดเป็นกระเป๋าแฟชั่นสุดชิคของดีเมืองจันทบุรี เจ็บปวดใจผู้สูงวัยรายได้น้อย ทั้งที่ฝีมือจักสานขั้นเทพ คุณสาวินสายมาทายาทหัตถศิลป์เปลี่ยนงานจักสานท้องถิ่นสู่ระดับสากล จนพ่ออุ้ยแม่อุ้ยยิ้มได้ และอร่อยเด็ดแบบคนเมืองจันทร์กับเมนูเส้นจันทร์ผัดหมูชมวง
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ เราจะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในทุกมิติกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยกับวิถีสี่ภาค วันนี้จะพาไปเรียนรู้แบบสนุกๆนะคะ กับหัตถกรรมพื้นบ้าน เสื่อกกจันทบูรณ์ค่ะ ไปทอเสื่อกันนะคะ ซึ่งเป็นของดีจังหวัดจันทบุรี ตามน้องปุ๊กกี้ไปกันเลย
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปุกกี้พามาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของความสวยงาม บริเวณหน้าอาสนวิหารพระนางมารียาปฏิสนธินิรมลจังหวัดจันทบุรี โบสถ์คาทอลิกที่มีความงดงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ด้วยสถาปัตยกรรมแบบโกธิกอันวิจิตรการตานั่นเองค่ะ แอบกระซิบเลยนะคะว่าสถาปัตยกรรมที่งดงามแห่งนี้มีความเป็นมาเกี่ยวข้องกับกิจกรรม ที่ปุกกี้จะพาทุกคนไปสัมผัส นั่นก็คือการทอเสื่อกกของชาวจันทบุรีนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ ไปค่ะ
เสื่อกกเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านที่ทอจากต้นกก ซึ่งเป็นพืชในท้องถิ่นที่พบได้มากในพื้นที่ลุ่มน้ำจังหวัดจันทบุรีค่ะ หนึ่งในงานหัตถกรรมพื้นบ้านที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ นั่นคือการทอเสื่อกก ศิลปะที่เรียบง่าย แต่สะท้อนถึงความละเอียดอ่อน และความตั้งใจของชาวจันทบุรีอย่างแท้จริง ผู้อยู่เบื้องหลังของการทอเสื่อกกพร้อมแล้ว ปุกกี้ก็พร้อมแล้ว ไปพบกับคุณครูกันเลยค่ะ
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครูขาเสื่อกกนี่มีจุดเริ่มต้นและที่มายังไงบ้างคะ
เดิมก็คือซิสเตอร์เนี่ยก็คือเป็นชาวยวนเนาะ คือจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องของการทอเสื่อ
ค่ะ
ซึ่งมากับคุณลักษณะที่ติดตัวเข้ามา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีอาชีพในการที่ทอเสื่อได้สวยงาม
ค่ะ อื
ได้ละเอียดแล้วก็เป็นที่ประทับใจของคนที่ทั่วไปที่ได้มาพบเห็น
ม
แต่ว่าเสื่อของซิสเตอร์ที่ทอสมัยนั้นน่ะจะเป็นเสื่อดำแดง สมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีก็นำเอารูปแบบการทอเสื่อของซิสเตอร์เนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ ก็จะเป็นรูปแบบที่หลากหลายก็ผลิตออกมา เป็นเสื่อนอนก็มาแปลเป็นตัวผลิตภัณฑ์ ชาวบ้านที่เป็นบางสะเก้าหรือเสม็ดงามหรือท่าแฉลบก็จะเข้ามาเรียนรู้ ที่นี่จึงเป็นต้นกำเนิดของการทอเสื่อที่จะส่งไปต่อถึงชาวบ้านและก็ชุมชนที่เขาทอในปัจจุบัน
อื ม และเสน่ห์และเอกลักษณ์ของเสื่อกกจริงๆแล้วอยู่ที่ตรงไหนบ้างคะ
เป็นกกน้ำก่อย ความชื้นในตัวเส้นกกเนี่ยจะไม่มีใช้ไปนานๆจะไม่ขึ้นรา แล้วจะมีความเหนียวและจะมีความละเอียด
อ๋อ อยากจะขอลองทำเสื่อกกด้วยสักนิดสักหน่อยพอได้ไหมคะครูคะ
ได้ เลยค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลย
โอเคค่ะงั้นเราไปดูกันเลยได้เลยค่ะ ตามมาค่ะคุณผู้ชม
อันนี้เราเรียกว่าเป็นกี่นะคะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าฟืม
ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าเป็นไม้พุ่งจะสอดเข้ามา
เอาไว้สอ
เอาไว้สอดค่ะ
ด
สอดเอาใส่กกขึ้นมาแล้วก็สอดเข้ามา
อ่าค่ะ
พอสอดเข้ามาเสร็จแล้วก็จะดึงไม้ออกไป
โอ้โห คุณครูขาจะต้องบอกว่าเหมือนจะง่าย แต่จริงๆแล้วแอบยากนะคะคุณผู้ชม ต้องขอขอบพระคุณคุณครูทั้งสองท่านมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และที่ปุ๊กกี้ถืออยู่นี้คือผลงานของความทันสมัยค่ะ งานฝีมือแบบดั้งเดิมของชาวจันทบุรี ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความน่าดึงดูด มีสไตล์ และร่วมสมัย จนออกมาในรูปแบบของกระเป๋าที่สวยเก๋ปังแบบนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดจันทบุรีได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ทั้งสร้างคุณค่าและเสริมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย ช่วงนี้กลับไปพบพี่ปุ๊เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
และช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยกับเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ จากบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ผ่านไปแล้วกับกิจกรรมคิดใสไทยแลนด์แคมป์ซีซั่น9ที่ผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศทั้ง 26 คน ได้ทำภารกิจเพื่อพัฒนา ทดสอบและพิสูจน์ตัวเองกันอย่างเข้มข้นณสวนนงนุชพัทยา งานนี้น้องๆ ได้แสดงพลังของเยาวชนคนรุ่นใหม่กันอย่างเต็มที่ ผ่านการพัฒนาทักษะครบทั้ง 5 ด้าน ทั้งการศึกษา ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม กีฬา และสิ่งแวดล้อม และอีกหนึ่งโจทย์สุดท้าทายกับการสร้างผลงานสื่อรณรงค์ต่อต้านการพนัน ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญและเน้นย้ำมาตลอดการแข่งขันในทุกซีซั่นที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ทักษะด้านวงการบันเทิงกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญหลากหลายด้าน ทั้งร้อง เต้น แสดงและพิธีกร เพื่อช่วยให้ปลดล็อกศักยภาพแบบมืออาชีพอีกด้วย และจากนี้ไปน้องๆก็จะทำการฝึกซ้อม และขึ้นโชว์แข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 3 ธันวาคมนี้ณ MCC Hall The Mall Life Store งามวงวาน ท่านผู้ชมสามารถให้กำลังใจและติดตามอัปเดตเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage คิดใสไทยแลนด์
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้เขาพามาสัมผัส มรดกทางภูมิปัญญา งานจักสานล้านนาไทย ศาสตร์และศิลป์อันทรงคุณค่า ซึ่งถูกร้อยเรียงสร้างสรรค์ต่อยอด สู่งานศิลป์สมัยใหม่ ตอบโจทย์ตลาดระดับโลก ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แฝงด้วยความหมายทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตชุมชนคนเมืองเหนือไว้อย่างลึกซึ้ง โดยได้รับการสืบสานจากคนรุ่นใหม่มากความสามารถท่านนี้ด้วยความรักและหลงใหลในงานจักสานตระหนักถึงความสำคัญต่อศักดิ์ศรีความเป็นช่างฝีมือภูมิปัญญาดั้งเดิม ที่เป็นรากเหง้าด้านวัฒนธรรมภาคเหนือของประเทศไทย สู่เวทีโลก จึงได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ขับเคลื่อนการอนุรักษ์สืบสานงานจักสานร่วมกับคุณแม่ สร้างแบรนด์วาสนามามากกว่า 10 ปีนับเป็นการร่วมพลังด้วยหัวใจ นำภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสานกับความรู้ความสามารถด้านการออกแบบสมัยใหม่ ที่มุ่งมั่นเรียนรู้จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผสานจิตวิญญาณ ประสบการณ์ของคนรุ่นเก่าก่อน ประยุกต์สร้างสรรค์ไอเดียสุดเก๋ เพิ่มฟังก์ชันการใช้งาน จากงานจักสานเพื่อเป็นเครื่องพุทธบูชา และเครื่องใช้ไม้สอยภายในบ้าน กลายเป็นของตกแต่งระดับพรีเมียม ที่ใครได้สัมผัสความงดงามต้องทึ่งในฝีมือคนไทย เราจะไปร่วมกันภาคภูมิใจ รับฟังหลักคิดการพัฒนางานหัตถกรรมเครื่องจักสาน การอนุรักษ์สู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจและชุมชน กู้ศักดิ์ศรีฝีมือช่างจักสาน สร้างงานสร้างอาชีพ เปลี่ยนจากราคาชิ้นละ 5 บาท เป็นสินค้าหลักหมื่นหลักแสน ทำได้อย่างไร กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ศิลปินร่วมสมัยผู้สืบทอดงานจักสานล้านนาไทย และทายาทช่างศิลปะหัตถกรรม ประจำปี 2568 คุณสาวิน สายมา และตอนนี้ได้เวลาพบกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ ศิลปินนักออกแบบของไทยผู้ก่อตั้งแบรนด์วาสนา คุณสาวินสายมาหรือคุณเป้งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ ยินดียินดีมากเลย
เราไม่ได้ไปเชียงใหม่นะคะ แต่วันนี้เราอยู่ท่ามกลางเหมือนอยู่เชียงใหม่เลยค่ะ
เรายกเชียงใหม่มาไว้ที่นี่ดีกว่า
ยกเชียงใหม่มาไว้ที่นี่เต็มไปด้วยเครื่องจักสาน
ใช่ลูกค้าจากกรุงเทพแบบค่อนข้างจะเยอะ เราก็เลยอ่ะยกสตูดิโอมาไว้ที่นี่ดีกว่า
เพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ที่เชียงใหม่เป็นหลัก
เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นศูนย์รวมที่จะรวมงานด้วย
ค่ะ
แต่เอาจริงๆอะช่างฝีมือเราอะทั่วภูมิภาคทางภาคเหนือเลย
เป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดไหมคะ
เป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดเลย เติบและโตที่นั่น
แต่มาจักสานมายังไง
แบรนด์วาสนาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเป็นแบรนด์ มันเกิดขึ้นจากคุณแม่ แกเป็นอาจารย์ ซึ่งต้องทำงานวิจัยเกี่ยวกับพื้นที่เกี่ยวกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แกก็เลือกหัวข้อวิจัยเกี่ยวกับงานจักสาน งานหัตถกรรมเครื่องจักสานทางภาคเหนือเนี่ย เป็นงานหัตถกรรมเครื่องจักสานที่ใช้ในครัวเรือน เพราะฉะนั้นรูปแบบก็จะเป็นแบบที่ง่ายๆ เน้นการใช้งานซะส่วนใหญ่ไปเจอลวดลายบางอย่าง ซึ่งมันเป็นลวดลายที่เขาเอามาสานทำเป็นดอกไม้ทำเป็นเครื่องสักการะบูชา
ที่เป็นอุบะนี่แหละเป็นดอกเล็กๆ
ใช่ อันนี้คือลายโบราณ คุณแม่เห็นว่า อุ๊ย มันน่าเอามาทำต่อ ไม่อยากให้ภูมิปัญญาตรงนี้มันสูญหายไป
อืม ค่ะ
เริ่มเอามาทำวิจัย เอามาทำเป็น product แล้วทีเนี้ยด้วยความเป็นเราอะซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นอาจารย์สายวิจัย สอนออกแบบก็จริง แต่แกจะเป็นสอนในเรื่องของวิชาการ
ค่ะ
ชั้นเชิงในการออกแบบแบบให้มันตอบสนองอะไรบางอย่าง มันอาจจะไม่ถูกใจเรา พอแกเริ่มทำเสร็จปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ขัดใจอะติ <laughs> ติ
อืมติเลย
ติแล้ว
ทั้งๆที่ทำไม่เป็นแต่ติคุณแม่
ไม่สวย ไม่รู้ว่าแต่พื้นฐานเราเป็นคนนิสัยเราเป็น
แล้วเป็นคนหัวอาร์ตหัวศิลป์อย่างเงี้ยเหรอมันพบปะเห็นตั้งแต่เด็ก
ไม่เห็นแต่เด็กมันคือเชียงใหม่แล้วติคุณแม่สักพักมันเลยกลายเป็นงานชิ้นแรกที่เราทำงานร่วมกับคุณแม่ในฐานะของนักออกแบบ
ค่ะ จากเด็กช่างตินะคะมาสู่ศิลปินนำสินค้าของไทยไปโกอินเตอร์ได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าโกขนาดไหนคะ
จะเป็นการออกแบบกระเป๋า ตัว Lady Dior ในมุมมองใหม่ๆ
ค่ะ
วงเล็บในแบบไทยๆ
นี่
ผ่านเทคนิควิธีการจักสานคือเขาชอบในงานหัตถกรรม โดยเฉพาะงานหัตถกรรมที่โชว์ทักษะ เชิงช่าง
มากันที่ Chandelier อีกนิดนึงนะคะ เห็นว่าใหญ่ขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม แต่จริงๆแล้วผลงานของคุณเป้งค่ะ ใหญ่กว่านี้ก็มี
ถ้าขนาดใหญ่จะเป็นผนังเป็นงานเขาเรียกงาน wall art เป็นงานศิลปะตกแต่งผนังเพื่อเติมเต็มพื้นที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
ก็ขนาดที่เคยทำก็อยู่น่าจะอยู่ที่ 7-8 เมตร
โอ้
สูงก็3 เมตรกว่า
มาในรูปแบบไหนคะเนี่ย
ก็เป็นงานนูนต่ำงานนูนสูงบ้างที่ต่างชาติด้วย
ที่ต่างชาติด้วย
ที่ต่างชาติด้วยครับ
อยากให้เล่าถึงเทคนิคค่ะว่าการที่ทำสีออกมาได้ขนาดนี้ สวยขนาดนี้นี่คือยังไงอะคะ
เอกลักษณ์เป้งอะเป้งจะชอบใช้สีที่มีความรุนแรงสีชัดๆเลยในการวางสีแต่
ค่ะ
ให้มันวางอยู่ด้วยกันและให้มีความรู้สึกว่ามันดูละมุนละม่อม
เป็นการย้อมหรือการพ่นหรือยังไงคะถึงได้สวยขนาดนี้อ๋อ
ย้อมครับย้อมด้วยไม้ไผ่โครงสร้างของเขาเป็นดูดสีได้ง่ายนะเราก็ใช้วิธีการย้อมซะส่วนใหญ่เพื่อให้พื้นผิวหรือผิวสัมผัสของความเป็นไม้ไผ่เนี่ยยังคงอยู่ก็เลยใช้วิธีการย้อม
ค่ะ เล็กจิ๋วมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมน่ารักมากเลยค่ะ
ความจริงมันสามารถเล็กกว่านี้ได้อีกนะฮะและซึ่งคนที่ทำให้ผมอะที่เขาทำเล็กอะเป็นคนแก่อายุ
สุดยอดเลย ค่ะ
80-90 ด้วยซ้ำ
โอ้โฮเล็กแค่ไหนคะ
เล็กแทบจะเท่าหัวเข็มหมุด
และนี่คือเรียกว่าเป็นดอก
ทางบ้านผมก็เรียกดอกส่อมหรือส่อมดอกตอนเราไปศึกษาลวดลายมันอะเราเจอขออนุญาตเรียกว่าลายสานแบบ3มิติแล้วกันเพราะมันเป็นชิ้นเป็นอันตอนทำวิจัยอะก็เจอประมาณ20กว่าลาย
นี้ ค่ะ โอ้โฮแต่นี่คือ
นี่คือลวดหนึ่งในนั้น
1แบบ โอ้โฮ
แล้ววาสนาเนี่ยหยิบยกเอาลาย3มิติเนี่ยลายสานแบบ3มิติเนี่ย
ค่ะ
มาใช้เพียงแค่2ลายเท่านั้นที่ตอนนี้เป็นวาสนาแบรนด์
พวงหนึ่งนี่คือขนาดไม่เท่ากันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ขนาดไม่เท่ากันกลายเป็นว่า
ค่ะ
1ขนาดคือ1คนในวิจัยของคุณแม่จะเรียกลายนี้ว่าลายริ้ว
อ๋อ สิ่งอะไรที่คิดอยู่ในใจตั้งแต่วันแรกจะลงมาทำอย่างจริงจังเลย
คุณภาพชีวิตของช่าง 3-4 วันจบได้1ใบ ขายได้50 บาท
ไปเห็นอะไรคะวันนั้นแล้วไปซื้ออะไรมาคะ
มันจะมีภาชนะอันหนึ่งทางเหนือก็จะเรียกว่าก๋วยขี้เงี้ยก็คือ ตะกร้าที่เขาไว้ใส่ขยะ ใบละ5 บาทคุณ
อ
ก็เลยื
ม
มีความรู้สึกว่า โหแล้วเขาทำอย่างเงี้ย อีกกี่ปีเขาจะรวยอ่ะมันเลยทำให้งานหัตถกรรมหรืออะไรบางอย่างมันเริ่มสูญหายไปด้วยปัจจัยของค่าแรงแล้วสงสารในความเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบมันมีทุกอารมณ์เลยฮะมันเหมือนกับว่าทำไมคุณภาพชีวิตเขาอยู่อย่างนั้นนะเขาไม่ไปไหนเลยยิ่งเราไปเจอได้มีโอกาสไปทำงานกับแบรนด์ต่างชาติ โอ้โห Humanware เขาคนละเรื่องกับเราเลย
ค่ะ
Mindset เขาคนละเรื่องเลย
อืม
เขากลายเป็น กลุ่มคนที่ให้ความสำคัญกับงานศิลปหัตถกรรมมาก
ยิ่งถ้าเป็นหัตถกรรมเท่าไรคือแพงมาก
ใช่เวลาคือสิ่งมีค่าในชีวิตนะฮะ การที่เขาเอาเวลาไปแลก กับการสร้าง product ขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะไปแลกเป็นเงินแต่เงินมันได้มูลค่าแค่นั้น
แค่หยิบมือ
ไม่คุ้มค่า
นิด ค่ะ
มันต้องทำอะไรสักอย่างมันก็เลยเริ่มเป็นจุดที่ว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะลองทำอะไรให้ดู เนี่ยเวลาเราไปจ่ายเงินอะไรเงี้ยอุ้ยเขาดีใจมากกับการที่เราไปจ้าง
ค่ะ แล้วตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ ตรงกับที่ต้องการไหมคะ
มันก็ดีขึ้นข้ามราคาค่าแรงขั้นต่ำได้ละนะ
ทำทีนี่หามรุ่งหามค่ำเลย
คือเพื่อให้ทันนะเนาะคือแรงงานของเราเป็นแรงงานผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีทีมหนึ่งที่จะต้องคอย จบงานให้ไวที่สุดอย่างเช่น
อืม
ให้ทีมงานแม่ๆป้าๆเขาสานมาเนาะแล้วก็กลายเป็นว่าทีมวัยรุ่นที่อยู่ฝั่งนี้แหละฝั่งที่สตูดิโอนี่แหละจะเป็นคนเร่งรัดให้ทุกอย่างมันจบปุ๊บเอาจริงๆการทำงานระหว่างคน2
ค่ะ นะ ค่ะ
generation อ่ะมันเป็น combination ที่ work มากเราอย่ามัวแต่ไปคิดว่า
ใช่
เขาพูดกับคนละภาษาเขามีมุมมองคนละอย่างเขามีนู่นนั่นนี่
แต่ถ้าสองฝั่งคือสองเจนมีความถนัดที่ต่างกัน ก็ทำไปใน way ของตัวเองในทางของตัวเองแล้วก็มารวมกัน
ใช่ คือเอาจริงๆอะอยากให้ลองทำงานอะไรก็ตามแต่อยากให้ลองปรึกษาหรือลองพูดคุยหรือลองทำงานกับคนอีก generation หนึ่งบางทีสิ่งที่เรามั่นใจมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม มาถึงวันนี้ภาคภูมิใจในตัวเองแค่ไหนคะ
โอ้มันกลายเป็นความภาคภูมิใจในตัวเองในเรื่องของที่ว่าเราสามารถ พาคนข้างหลังมาให้มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ดีมากนะ <laughs> เพราะว่าตรงนั้นยังเป็นเป้าหมายในอนาคตอยู่แต่ก็นั่นแหละนั่นคือความภาคภูมิใจเล็กๆที่เรามีและที่สำคัญคือ
ค่ะ
เราภาคภูมิใจในตัวเราตรงที่ว่าเราสามารถผ่าน อะไรหลายๆอย่างมาได้โดยที่เขายังคอยสนับสนุนเราอยู่
ในฐานะที่เป็นทายาทช่างศิลป์ไทย โดยเฉพาะเครื่องจักสานของไทยนี้นะคะ อยากให้คุณแป้งเชิญชวนคนไทยเองหรือว่าคนทั่วไปค่ะทั่วโลกให้หันมาให้ความสำคัญแล้วก็ร่วมกันอุดหนุนสินค้าของไทยค่ะ
เอาจริงๆสินค้าของคนไทยเนี่ยทุกอย่างที่ผลิตจากฝีมือคนไทยเป็นสินค้าที่ แทบจะเรียกว่าพรีเมียมอยู่แล้วเราเป็นคนละเมียดเราเป็นคนละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นสังเกตสินค้าของเราเนี่ยจะเป็นที่ต้องการในท้องตลาดค่อนข้างมากและที่สำคัญคือสินค้าไทยเนี่ยการที่คุณอุดหนุนสินค้าไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การซื้อสินค้านะมันเป็นการต่อลมหายใจให้กับวิถีชีวิต
อืม
ชุมชน
ค่ะ
การต่อลมหายใจกับภูมิปัญญาแม้กระทั่งงานศิลปหัตถกรรมบางอย่างที่มันจะสูญหายไปทำให้อายุของงานศิลปหัตถกรรมในแขนงนั้นนะ
ค่ะ
ยืดออกไปได้ด้วย ก็อยากให้ทุกคนเชิญชวนให้ทุกคนใช้สินค้าไทยนะที่สำคัญคืออย่าไปต่อราคาเขาเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเขาทำมาโอ้โห มันทำด้วยใจทำด้วยฝีมือและทำด้วยเวลาเพราะฉะนั้น
อย่างเครื่องจักสานนี้พ่อ
<laughs>
มาถึงวันนี้ค่ะ ถ้าจะถามถึงคำนิยามตัวตนของคุณเป้งเอง ทายาทช่างศิลป์ไทย คุณสาวินสายมา ให้คำนิยามตัวเองว่าอะไรคะ
มันเป็นคำที่พูดเสมอเวลาทำงานทุกอย่าง ทุกชิ้นแม้กระทั่งในทุกๆขั้นตอนทุกๆอารมณ์ของการทำงานคือจะพูดประโยคนี้เสมอว่ามันต้องได้สิเจออุปสรรคเจออะไรปัญหาหรืออะไรบางอย่างมันมีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันท้อจังมันหรือบางอย่างมันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย
อื
แล้วก็จะมีความรู้สึกว่า
ม
ถ้ามันเป็นไปได้ล่ะเธอจะกลายเป็นคนเก่งทีเลยนะเพราะฉะนั้นมันต้องได้สิ
อาบอกตัวเองแบบนั้น
เนี่ยมันเป็นการ ให้กำลังใจตัวเองมันเป็นการผลักดันตัวเองและอีกอย่างคือมันเป็นการชี้นำตัวเองด้วยว่ามันต้องได้สิ แล้วก็ที่สำคัญคือเป้งจะชอบทำงานบนพื้นฐานของความเป็นไปไม่ได้เหมือนด้วยความที่เราอะพูดง่ายๆคือเราไปจ้างช่างหรือไปจ้างใครอะแล้วคนก็จะบอกว่าทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกโอ้ทำไม่ได้หรอก
มันเป็นอะไรที่ใหม่ๆเขาก็จะบอกว่าได้เหรอใช่อา
แล้วถ้าเราทำได้อะ แล้วเราทำได้อะบนพื้นฐานของคำว่ามันต้องได้สิอย่างเงี้ย
อืม
เราก็กลายเป็นคนเก่งสิเพราะฉะนั้น มันก็ต้องได้สิ <laughs> ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็เลยว่าเป้งจะชอบทำงานบนพื้นฐานของอะไรก็ตามแต่ที่คนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เอาจริงเราเป็นคนดื้อ <laughs> เป็นคนดื้อแหละ
แน่นอนค่ะและวันนี้ผลงานทุกชิ้นของคุณเป้งพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าสิ่งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจากความคิดนั้นเป็นไปได้เสมอค่ะจากความตั้งใจในวันนั้นคือความสำเร็จในวันนี้ของแบรนด์วาสนาค่ะภายใต้การดำเนินงานของผู้ชายคนนี้ศิลปินของไทยคุณเป้งคุณสาวินสายมาวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่มา
ขอบพระคุณมากเลยครับ
สร้างแรงบันดาลใจค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับยินดีเลย
ค่ะ และแน่นอนค่ะทางรายการวาไรตี้สี่ภาคมีกระเช้าจากใจตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยกระเช้าพิเศษนี้ร่วมสนับสนุนบุคคลผู้ทำความดีให้แก่สังคมและประเทศชาติของเราและวันนี้ขอมอบให้กับคุณสาวินสายมาค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับผมต้องบอกว่า
ค่ะ
โตมากับเขาเลย
และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคศิลปินร่วมสมัยผู้สืบทอดงานจักสานล้านนาไทยและทายาทช่างศิลปะหัตถกรรมประจำปี 2568 คุณสาวินสายมา มาถึงช่วงเมนูสี่ภาคแล้วค่ะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีทั้งที เส้นจันทร์ก็ต้องมานะคะ วัตถุดิบขึ้นชื่อของที่นั่นค่ะ วันนี้จะรังสรรค์เป็นเมนูเส้นจันทร์ผัดหมูชมวง ไปชมกันเลย
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้ขอเสนอเมนูที่รวมเอกลักษณ์ชาวเมืองจันทบุรีเอาไว้ เส้นจันทร์ผัดหมูชมวง สาธิตโดยร้านครัวบัวขาว จังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยส่วนประกอบมีดังนี้ เมื่อพูดถึงหมูชมวง เป็นอาหารพื้นถิ่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรี ระยอง และตราดนะคะทำมาจากหมู3ชั้นนำไปต้มกับใบชมวง ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านที่มีรสเปรี้ยวเฉพาะตัว ดีเลิศในสรรพคุณค่ะ และที่นี่ก็มีการปลูกและมีการใช้ใบชมวงอย่างแพร่หลาย ทั้งในอาหารและด้านสมุนไพร โดยสูตรเด็ดของเมนูนี้เริ่มต้นจากการผัดพริกแกงเผ็ดจนส่งกลิ่นหอม แล้วเติมน้ำดื่มตราสถานีรักโลก รอจนเดือดเล็กน้อย แล้วจึงใส่ใบชมวงลงไป พร้อมกับปรุงรสความอร่อย ด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว สูตรเข้มข้นที่ปรุงอะไรก็อร่อยอร่อย ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เพื่อความกลมกล่อมของเมนูนี้ และที่ขาดไม่ได้ ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง เพิ่มความหอมล้ำลึกไปอีกค่ะ ส่วนความเปรี้ยวก็ต้องน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองค่ะ ใส่กิ๊กเปรี้ยวจี๊ด จากนั้นใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลอ้อย น้ำตาลปี๊บ และพริกป่นตามชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าน้ำซอสให้เข้ากัน รอจนเดือด แล้วใส่เส้นจันทร์ลงไป ผัดจนเส้นเหนียวหนึบได้ที่ ก็บรรจงวางหมูชมวงลงไปผัดให้เข้ากันอีกรอบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ได้ความอร่อยในแบบฉบับของทางร้านครัวบัวขาว ที่ต้องทานคู่กันกับไข่ขยี้และแกล้มด้วยผักกูดนะคะ เป็นเมนูเส้นจันทร์ผัดหมูชมวง ที่ใครมาแล้วต้องสั่งค่ะ ขอเชิญมาลิ้มลองกันได้จากร้านครัวบัวขาว ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 10 หมู่ 5 ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาเสนอคุณผู้ชมได้รับชมกันในวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก และวันนี้ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีที่ทำให้เราได้มาพบกัน ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง อาทิตย์หน้าเวลา 11:05 น.ทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปร่วมกันอีกครั้ง ในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย